การเรียกให้หยุดใช้ชีวิต ด้วยความหลับไหล ไร้สติ นี่คือความท้าทายที่วิญญาณเธอ เรียกร้องนับตั้งแต่แรกเริ่มกาลเวลา การตรวจสอบจิตใจตัวเองตลอดแบบนั้น ดูเป็นเรื่องเหน็ดเหนื่อยสาหัส อาจเป็นอย่างนั้นจนกว่า จะกลายเป็นธรรมชาติที่สองไป ที่จริง มันคือธรรมชาติที่สองของเธอนั่นแหละ ธรรมชาติแรกของเธอคือการรักอย่างปราศจากเงื่อนไข ธรรมชาติที่สอง คือการเลือกที่จะแสดงถึงธรรมชาติแรก ซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของเธออย่างมีสติรู้ตัว ขอโทษนะครับ ว่าแต่ การคอยตรวจแก้อย่างไม่หยุดหย่อนต่อทุกอย่าง ที่คิด พูด และทำ จะไม่ทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าเบื่อไปหรือครับ ไม่มีวัน แตกต่างนะใช่ แต่ ไม่น่าเบื่อแน่นอน พระเยซูน่าเบื่อหรือ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าน่าเบื่อหน่าย ที่จะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าล่ะ ประชาชนคอยห้อมล้อม อ้อนวอนที่จะได้อยู่ตรงหน้าพวกเขา ไม่มีใคร ที่บรรลุความเป็นคุรุแล้วจะน่าเบื่อ อาจไม่ธรรมดา อาจพิเศษ แต่ไม่น่าเบื่อแน่นอน ตกลง เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้น เสียทีใช่ไหมล่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลย ด้วยการจินตนาการถึง วิถีทาง ที่เธออยากให้เป็น แล้วจงเข้าสู่หนทางนั้น ตรวจสอบทุกความคิด คำพูด และการกระทำ ที่ไม่สอดคล้องกับวิถีดังกล่าว แล้วเลี่ยงออกจากมัน หากเกิดความคิด ที่ไปกันคนละทางกับภาพตัวตนสูงสุดของเธอ จงเปลี่ยนความคิดใหม่ หากกล่าวถ้อยคำ ที่ไม่อยู่ในแนวทางของความคิด อันสง่างามสูงสุด จงระลึกว่า จะไม่กล่าวคำนั้นอีก หากทำสิ่งใดลงไป ที่ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์สูงสุดของเธอ ให้ตัดสินใจไปเลยว่า จะทำอย่างนั้นเป็นครั้งสุดท้าย และปฏิบัติให้ถูกต้อง กับใครก็ตาม ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหากทำได้ ผมเคยได้ยินคำสอนอย่างนี้มาก่อน และผมก็เยาะหยันมาตลอด เพราะมันเหมือนกับ ไม่ซื่อสัตย์ยังไงก็ไม่รู้ ผมหมายความว่า ถ้าคุณซมซานเหมือนหมาตัวหนึ่ง คุณก็ไม่ควรยอมรับสภาพ ถ้าคุณถังแตก อย่างกับยาจก คุณก็ไม่ควรพูดถึงมัน ถ้าคุณโคตรว้าวุ่น คุณก็ไม่ควรแสดงออก ให้ใครเห็น เรื่องนี้ทำให้ผม นึกถึงคนตกนรกสามคน คนหนึ่งเป็นคาทอลิก คนที่สองเป็นยิว ส่วนอีกคนเป็นพวกนิวเอจ มารได้กล่าวเยาะเย้ย ชายคาทอลิกว่า ไงล่ะ ชอบความร้อนไหม ชายคาทอลิกทำจมูกฟุดฟิตตอบ ขออุทิศแด่พระผู้เป็นเจ้า เมื่อมารถามคนยิว เขาก็ตอบว่า ผมจะคาดหวังอะไรได้เล่า นอกจากนรกขุมอื่นๆอีก ส่วนนิวเอจเหงื่อไหลซิกๆ แล้วตอบว่า ร้อน ความร้อนอะไรที่ไหน ตลกดี แต่ฉันไม่ได้ให้เธอเพิกเฉย ต่อปัญหา หรือแกล้งทำเป็นว่ามันไม่อยู่ตรงนั้นหรอกนะ ฉันพูดถึงการเฝ้าสังเกต สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วให้บอกสัจจะสูงสุดที่เธอมีต่อมันออกมา หากเธอจนกรอบ เธอก็จนกรอบ เปล่าประโยชน์ที่จะโกหก และจริงๆ จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้าพยายามจะสร้างเรื่องราว เพื่อจะไม่ให้ต้องยอมรับ ทว่าความคิดที่เธอมีต่อมัน เช่น ถังแตกเป็นเรื่องแย่ มันช่างน่าสยอง ฉันแย่มาก เพราะว่าคนดีๆที่เขาทำงานหนัก และเพียรพยายามจริงๆ จะไม่ถังแตกอย่างนี้ นี่เองจะกำหนดว่าเธอมีประสบการณ์ถึงสภาวะถังแตก อย่างไร ถ้อยคำที่เธอมีต่อมันเช่น ฉันจน สักบาทเดียวก็ไม่มี ฉันไม่มีเงินเลย นี่เองที่คอยบงการว่าเธอจะจนกรอบไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่เธอปฏิบัติต่อมันเช่น รู้สึกเสียใจกับตัวเอง นั่งหดหู่ หมดอาลัยตายอยาก ไม่พยายามหาทางออก เพราะว่ายังไงก็ตาม จะมีประโยชน์อะไร จะยิ่งสร้างความจริงในระยะยาวของเธอ อย่างแรกที่ควรจะเข้าใจคือ ในจักรวาลนี้ไม่มีสภาวะใดที่ดีหรือเลวหรอก มันแค่เป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้น เลิกตัดสินคุณค่าได้แล้ว อย่างที่สองที่คุณควรรู้ก็คือ ทุกสภาพการดำรงอยู่ชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดเหมือนเก่า ไม่มีสิ่งใดคงที่ สิ่งสิ่งหนึ่งจะเปลี่ยนไปทางไหน ขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง โทษนะครับ ตรงนี้ทำให้ผมต้องขัดจังหวะอีกแล้ว พวกคนป่วยล่ะครับ พวกคนที่มีศรัทธา ว่าจะเขยื้อนขุนเขาได้ ทั้งยังคิด พูด และเชื่อว่าตัวเองจะดีขึ้น แต่แล้วเพียงหกสัปดาห์ถัดมากลับเสียชีวิต อย่างนี้จะตอบคำถามเรื่องการมองโลกในแง่บวก หรือว่าการย้ำจิตยังไงครับ ดี เธอถามคำถามค่อนข้างยากทีเดียว ดีแล้วที่ไม่ได้รับคำพูดของฉันไปง่ายๆ แต่จะมีบางจุดในอนาคต ที่เธอต้องรับเอาถ้อยคำของฉันไป เพราะในที่สุด เธอจะพบว่า เราคุยเรื่องนี้กันไปได้ไม่มีวันจบสิ้น ทั้งเธอและฉัน จนกว่าจะไม่เหลืออะไร ให้ทำนอกจาก จะลองดูหรือไม่ก็ปฏิเสธมันซะ แต่เรายังไม่ถึงตรงนั้นหรอก เพราะฉะนั้น ให้การสนทนาดำเนินต่อไป เรามาคุยกันต่อ คนที่ศรัทธาว่าจะเขยื้อนขุนเขา จะตายในหกสัปดาห์ต่อมานั้น เขาก็ได้เคลื่อนภูเขา เป็นเวลาหกสัปดาห์แล้วไง ซึ่งนั่นอาจเพียงพอแล้วสำหรับเขาก็ได้ เขาอาจตัดสินใจในชั่วโมงสุดท้าย ของวันสุดท้ายว่า เอาล่ะ ฉันจะพอเสียที ตอนนี้ฉันพร้อมจะไปสู่การผจญภัยอย่างใหม่แล้ว เธออาจไม่ล่วงรู้ถึงการตัดสินใจนี้ เพราะเขาไม่ได้บอกเธอ ความจริงก็คือ เขาอาจตัดสินใจในวันก่อนหน้า หรือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้บอกกล่าวกับเธอหรือใครเลย พวกเธอได้สร้างสังคมที่ถือเป็นเรื่องไม่ปกติอย่างยิ่ง หากใครสักคนอยากจะตายขึ้นมา สังคมที่ไม่โอเคอย่างมาก ที่จะรู้สึกปกติธรรมดากับความตาย เพราะเธอไม่อยากตาย เธอจึงไม่อาจจินตนาการว่าจะมีใครที่อยากตาย ไม่ว่าสภาพหรือสถานการณ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ทว่ามีหลายต่อหลายสถานการณ์ที่ความตายดีกว่าการมีชีวิตอยู่ ซึ่งฉันรู้ว่าเธอจะจินตนาการออก ถ้าเพียงแค่หยุดคิดนิดนึง แต่ความจริงพวกนี้ไม่ปรากฏต่อเธอ มันไม่ได้ชัดเจนในตัวเองขนาดนั้น ยามเธอมองใบหน้าของคน ซึ่งเลือกที่จะตาย ผู้ที่กำลังจะตายจะรู้ดี เขารู้สึกได้ถึงระดับการยอมรับในการตัดสินใจของตนจากคนในห้อง เธอเคยสังเกตไหม ว่ามีหลายคนที่รอจนกระทั่งห้องว่างจากผู้คนแล้วจึงสิ้นใจ บางคนถึงกับบอกผู้ที่เขารักว่า ไม่หรอก ไปเถอะ ไปหาอะไรกินเสียก่อน หรือไปนอนเถอะ ฉันไม่เป็นไร ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า จากนั้น เมื่อผู้คุ้มกันที่สัตย์ซื่อออกไปแล้ว วิญญาณก็ออกจากร่างไป ถ้าพวกเขาบอกญาติมิตรที่มารวมกันว่า ฉันเพียงแค่อยากตายเท่านั้นเอง พวกเขาจะได้ยินคำจำพวก โอ้ เธอไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอก หรือตอนนี้อย่าพูดอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็อยู่ต่อเธอ หรืออย่าจากฉันไปเลยนะ วิชาชีพทางการแพทย์ทั้งหมด ถูกฝึกมาเพื่อช่วยให้ผู้คนมีชีวิตอยู่ แทนที่จะทำให้พวกเขาสบาย ที่จะได้ลาโลกอย่างมีศักดิ์ศรี เธอเห็นไหมล่ะ แพทย์หรือพยาบาล มองว่าการเสียชีวิตของคนไข้ คือความล้มเหลว สำหรับญาติมิตรแล้ว ความตายคือความวิบัติ เฉพาะก็แต่ดวงวิญญาณเท่านั้น ที่การตายคือการบรรเทาและปลดเปลื้อง ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่เธอมอบให้คนที่กำลังจะตายได้ก็คือ ปล่อยให้เขาตายอย่างสงบ โดยไม่คิดว่าควรจะอยู่ก่อน หรือทนทุกข์ทรมานต่อ หรือต้องมาวิตกกังวล เกี่ยวกับตัวเธอ ขณะอยู่บนช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดของพวกเขา บ่อยครั้งจึงเกิดกรณีของผู้ที่บอกว่า เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือเชื่อว่าตนจะมีชีวิตอยู่ต่อจนถึงขั้น อธิษฐาน เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ แต่ว่าในระดับวิญญาณนั้น เขาได้เปลี่ยนใจ ถึงเวลาที่ต้องทิ้งร่างกาย เพื่อปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระ สู่หนทางใหม่ เมื่อวิญญาณตัดสินใจอย่างนั้นแล้ว ร่างกายก็ไม่อาจทำสิ่งใด เพื่อเปลี่ยนแปลงได้ จิตใจก็ไม่สามารถคิด เพื่อที่จะเปลี่ยน ช่วงขณะแห่งความตายนี้เอง ที่เราจะได้เรียนรู้ว่า ในร่างอันกอบด้วยกาย ใจ และวิญญาณนั้น ใครกันแน่ คือผู้ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ ตลอดชีวิต เธอคิดว่าเธอคือร่างกาย บางเวลา เธอคิดว่าเธอคือจิตใจ แต่เมื่อถึงโมงยามที่เธอตาย เธอจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว เธอคือใคร แต่ก็มีช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจไม่ฟังวิญญาณด้วยเหมือนกัน จึงทำให้เกิดฉากที่เธอบรรยายมานั่นล่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้คนก็คือ การฟังเสียงวิญญาณของตัวเอง สังเกตได้ว่ามีน้อยคนที่ทำอย่างนั้น จึงเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆ เมื่อวิญญาณตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะละจากร่างกาย และจิตซึ่งคอยรับใช้วิญญาณได้ยินเข้า กระบวนการละร่างจึงเริ่มต้นขึ้น แต่ทีนี้จิตใจ อัตตา ก็ไม่อยากจะยอมรับ เพราะนั่นคือจุดจบแห่งการดำรงอยู่ของมัน มันจึงสั่งร่างกายให้ต่อต้านความตาย ซึ่งร่างกายก็ทำตามอย่างเต็มใจ ด้วยว่ามันเองก็ไม่อยากตายเหมือนกัน กายและจิต วงเล็บอัตตา ได้รับการสนับสนุน รวมทั้งการสรรเสริญอย่างยิ่งยวด จากโลกภายนอก ซึ่งเป็นโลกที่มันสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นจึงยิ่งตอกย้ำ รับรองวิธีการของมัน เมื่อถึงจุดนี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าดวงวิญญาณต้องการจากไปมากแค่ไหน หากไม่มีอะไรเร่งด่วนมากมาย วิญญาณก็อาจจะพูดว่า ตกลง เธอชนะ ฉันอยู่ต่ออีกหน่อยนึงก็ได้ แต่หากวิญญาณชัดเจนมากๆ ว่าการอยู่ต่อไป ไม่อาจส่งเสริมภารกิจที่สูงส่งกว่า หรือไม่มีทางก้าวหน้า พัฒนาได้อีกแล้ว ผ่านร่างนี้ วิญญาณก็จะจากไป ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ และไม่ควรพยายามทำอย่างนั้นด้วย วิญญาณเข้าใจชัดว่าจุดประสงค์ของมันคือวิวัฒนาการ นั่นคือจุดหมายเดียวเท่านั้นของวิญญาณ มันไม่สนใจความสำเร็จทางกาย หรือพัฒนาการของจิตใจ สิ่งดังกล่าวไร้ความหมายสำหรับวิญญาณ วิญญาณยังเข้าใจชัดเจนด้วยว่า การละสังขารไม่ใช่เรื่องโศกนาฏกรรมแต่อย่างใดเลย ในหลายๆทาง ในหลายๆทางแล้ว การอยู่ในร่างต่างหากที่เป็นโศกนาฏกรรม เธอต้องเข้าใจว่าวิญญาณมองทุกสิ่งเกี่ยวกับการตายแตกต่างออกไป และแน่นอน มันมองเรื่องราวในชีวิตต่างไปด้วย นี่เองคือที่มาของความว้าวุ่น และความวิตกกังวลในชีวิตของผู้คน ความว้าวุ่นและวิตกกังวลมาจากการที่พวกเขาไม่ยอมฟังเสียงจากวิญญาณตัวเอง